ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ผู้มีความเพียรเป็นเครื่องตื่น ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับอนาคามีหน้า สี่ร้อยแปดสิบห้า จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ ยี่สิบห้า หน้าที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด ข้อที่ สองร้อยยี่สิบห้า ภิกขุทั้งหลาย ก็ภิกขุพึงเป็นผู้มีความเพียรเป็นเครื่องตื่น มีสติสัมปชัญญะ มีจิตตั้งมั่น เบิกบาน ผ่องใส และพึงเป็นผู้เห็นแจ้งในกุศลธรรมทั้งหลาย สมควรแก่การ ในการประกอบความเพียรนั้นเนืองเนืองเถิด ภิกขุทั้งหลาย เมื่อภิกขุ มีความเพียรเป็นเครื่องตื่น <coughs> มีสติสัมปชัญญะ มีจิตตั้งมั่น เบิกบานผ่องใส เห็นแจ้งในกุศลธรรมทั้งหลาย สมควรแก่การ ในการประกอบความเพียรนั้นเนืองๆ พึงหวังผลได้สองอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่ง คือ อรหัตผลในปัจจุบัน หรือเมื่อยังมีความยึดมั่นเหลืออยู่ ก็จะเป็นอนาคามี เธอทั้งหลายตื่นอยู่ จงฟังคำนี้ เธอเหล่าใดผู้หลับแล้ว เธอเหล่านั้นจงตื่น ความเป็นผู้ตื่นจากความหลับ เป็นคุณประเสริฐ เพราะภัยย่อมไม่มีแก่ผู้ตื่นอยู่ ผู้ใดตื่นอยู่ มีสติ สัมปชัญญะ มีจิตตั้งมั่น เบิกบาน และผ่องใส พิจารณาธรรมอยู่โดยชอบ โดยการอันควร ผู้นั้นมีสมาธิ เป็นธรรมเอกผุดขึ้นแล้ว พึงกำจัดความมืดเสียได้ เพราะเหตุนั้นแล ภิกขุ พึงคบธรรมะ เครื่องเป็นผู้ตื่น ภิกขุผู้มีความเพียร มีปัญญาเป็นเครื่องรักษาตน มีปกติได้ฌาน ตัดกิเลส เครื่องประกอบสัตว์ ไว้ด้วยชาติและชราได้แล้ว พึงถูกต้องญาณ อันเป็นเครื่องตรัสรู้อย่างยอดเยี่ยม ในอัตภาพนี้แล